Rabbit K นะคะไม่ได้เจอกันนานเลย หายไปเลยมีเรื่องราวอีกมากมายที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ เจอทั้งโรคโควิดเดี๋ยวจะมาเล่ารีวิวเรื่องโควิดให้ฟังนะคะ ไปเจอแจ็คพอตช่วงเดือนกุมภานะคะช่วงกลางเดือนกุมภาวันที่15ก็ไปรู้ไปติดเชื้อหรือว่าไทม์ไลน์มาจากไหน ได้ ก็คือว่าเจอไปตรวจ ATK เจอ2ขีดจ้ะ หลังจากนั้นก็ไป PCR ที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะก็คือขึ้นว่าพบว่าติดเชื้อ ผลว่าติดเชื้อแล้วเราก็ได้ส่งตัวไปที่โรงพยาบาล เป็น hospital นะคะเป็นโรงแรมเราก็แยกกันอยู่กับครอบครัว คือเล่าถึงอาการตอนนั้นก็คือ มีน้ำมูกนิดหน่อยแล้วก็เจ็บคอแล้วก็มีเสลดนิดหน่อยตอนนั้นคุณหมอก็ได้สั่งยาตามอาการนะคะ แล้วก็พักผ่อนในโรงแรมปกติพอหลังจากเวลา5วันไปแล้วหมอก็จะให้ตรวจเลือดดูการอักเสบของร่างกายว่าเชื้อได้ลงตามอวัยวะต่างๆหรือเปล่า เราก็ได้เช็คเลือดแล้วผลเลือดสรุปว่ามีอาการอักเสบเราก็ได้รับยาฟาวิฟิราเวีย มาวันที่6นะคะวันที่6เราก็รับประทานยาวันแรก9เม็ด วันแรก9เม็ดมื้อแรกมื้อเช้า9เม็ดมื้อเย็น9เม็ดหลังจากนั้นแล้วก็4เม็ดไประยะเวลา5วันทั้งหมด อาการเราก็ไม่มีอะไรมากค่ะแค่เจ็บคอแล้วก็มีเสลดเป็นเลือดนิดหน่อยหลังจากไม่มีไข้เลยค่ะ10กว่าวันไม่มีไข้เลย แล้วก็รับยามาทั้งหมด6วันถึงวันที่11นะคะเราก็ตรวจ ATK อีกรอบก็คือไม่มีเชื้อแล้ววันที่11เราก็ได้กลับบ้านนะคะร่างกายก็โอเค ตอนนี้ก็คือหายดีแล้วแล้วก็ดูแลร่างกายปกตินะคะ ถามว่ามันผ่านเวลามาเปิดประมาณ2เดือนแล้วก็ ผลว่ามีลองโควิดไหมมันก็มีนะคะคือผมร่วงแล้วก็เกิดภูมิแพ้กำเริบนิดหน่อยนะคะ แต่เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องภูมิแพ้แล้วก็มีผลจากภูมิแพ้ระยะยาวการอักเสบของร่างกายต่างๆจากลองโควิดให้ฟังตอนนี้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ คือออกไปข้างนอกนี่ต้องใส่แมสไว้ตลอดดีมีแมสคล้องคอไว้ให้ด้วย แล้วก็ระวังตัวเพราะแต่ถ้าได้รับเชื้อโอมิครอนนี่คืออาการที่ตอนได้รับเชื้อแล้วก็จะอาการเบาเบาเหมือนที่คนเขาบอกว่าอาการน้อยแต่ว่าผลหลังจาก เป็นที่หายแล้วอ่ะมันจะหนักหน่อยก็คือแบบ แล้วแต่สุขภาพคนด้วยล่ะค่ะบางคนก็ไม่เป็นนะคะ โอเคแล้วก็จะมาเล่าแค่นี้นะคะแล้วอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเราก็จะมาเล่าเรื่อยๆแต่ว่าตอนที่ป่วยนะลืมอัดคลิปวิดีโอไว้เพราะมัวแต่ยุ่งแล้วก็เครียดกับ ที่เราติดเชื้อด้วยแหละนะ นะแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังเรามาอัปเดตอาการต่อไปให้ฟังแล้วมีเรื่องอีกเยอะแยะมากมายใน ที่ระหว่าง 2-3 เดือนนี้เยอะแยะเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาอัปเดตให้ฟังนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ